ส่งข้อความถึงใคร นักชกดาวรุ่งญี่ปุ่น โพสต์ปริศนาหลังจบศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ควันหลงไฟต์การชกระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์กับทาเครเซกาวะคู่เอกในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนา ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่าเกมจบลงเพียงแค่ หนึ่งนาที ยี่สิบ วินาทีของยกแรกเท่านั้นหลังยอดมวยไทยรุ่นเล็กปิดเกมเอาชนะน็อกนักชกชาวญี่ปุ่นไปได้สวยหรู แต่ล่าสุดริวเซอร์คุมางาอินักชกดาวรุ่งแดนปลาดิบที่สามารถเอาชนะคะแนนสุริยันเล็ก พอเย็นยิ่งนักชกชาวไทยในคู่เปิดรายการศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์พร้อมทิ้งข้อความปริศนาเอาไว้ แม้ว่าเราจะไม่สามารถเอาชนะในคู่เอก แต่ผมก็สามารถคว้าชัยชนะในไฟต์เปิดสังเวียนได้สำเร็จขอบคุณทุกคนในญี่ปุ่นมากๆสำหรับเสียงเชียร์ของพวกคุณ เมื่อการแข่งขันจบลงผมมีเป้าหมายใหม่สักวันผมจะแซงหน้าคุณ นักคิกบ็อกซิ่งวัย ยี่สิบสาม ปีเขียนข้อความในโลกโซเชียลแน่นอนงานนี้หลายฝ่ายต่างเชื่อว่าข้อความทิ้งท้ายที่เจ้าตัวส่งนั้นเป็นการส่งข้อความถึงรถถังจิตเมืองนนท์อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทที่เพิ่งเอาชนะทาเครเซกาวะนักชกรุ่นพี่ รวมทั้งริวเซอร์คุมางาอินักชกชาวญี่ปุ่นที่ประเดิมคว้าชัยบนสังเวียน ONE ก็ชกอยู่ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เหมือนกับยอดมวยรุ่นเล็กชาวไทยนั่นเอง